สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชโบอีกแล้วนะคะ ในรายการ สาม นาทีเปลี่ยนหุ่นได้ by โค้ชโบนะคะ วันนี้ อี พี สอง นะคะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับการเริ่มต้นนะคะ ที่เราจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือการลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งหลายๆคนนะ ลดน้ำหนักมาหลายรอบแล้วล้มเหลวนะคะ เหมือนโค้ชโบเมื่อก่อนนะ ลองมาทุกวิธีเลย แล้วก็ล้มเหลวไปทุกครั้งเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นสำคัญมากๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงมือลดน้ำหนักอย่างจริงจังเลย แล้วเราก็จะทำตามอารมณ์สุดท้าย พออารมณ์วันนี้ไม่อยากลดแล้ว อยากจะกินแล้วก็ล้มเหลวล้มเลิกไปนะคะ สิ่งที่สำคัญนะมีงานวิจัยบอกนะคะสำหรับคนสองกลุ่มว่ากลุ่มนึงนะคะ ต้องการลดน้ำหนักแล้วเขียนเป้าหมายตัวเองลงไปก่อนนะคะ มีภาพเป้าหมายว่าอยากได้หุ่นแบบไหนนะคะ อยากได้รูปร่างแบบไหนทำลงไปก่อนนะคะ วางแผนก่อนกับอีกกลุ่มนึงที่แบบไม่ได้วางเป้าหมายลดเลยนะคะสองกลุ่มนี้นะคะ ปรากฏว่าเวลาผ่านไปแน่นอนค่ะ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้สำเร็จ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ชอบเปลี่ยนแปลงนะคะ การที่เราจะเป็นคนที่หนัก เจ็ดสิบ กิโล แล้วอยู่ดีๆอยากจะลดน้ำหนักอีก สิบยี่สิบ กิโลนะคะ เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การนอน การออกกำลังกายนะคะ แล้วเมื่อเราทำการปรับเปลี่ยนเนี่ยเขาเรียกว่าเราจะมีแรงต่อต้าน เราจะรู้สึกไม่ชอบกดดันไม่อยากทำมันเหนื่อยหรือมันแบบว่าไม่มีความสุขเสร็จแล้วเราก็จะล้มเลิก แต่ถ้าเกิดเรามีการวางแผนแล้วว่าแบบอุ๊ยเป้าหมายเรานะ เราอยากได้หุ่นแบบนี้นะ เฮ้ยมันคือแรงบันดาลใจนะ เราอยากทำไปเพื่อใครอู้เราจะแข็งแรงขึ้น เราจะแบบอยู่กับลูกไปได้นานๆ หรือเราจะแข็งแรงเพื่อดูแลพ่อแม่ดูแลครอบครัวเราไปได้นานๆ หรือเราอยากจะใส่เสื้อผ้าที่เราอยากใส่ อยากใส่ชุดว่ายน้ำ อยากใส่บิกินี่ อะไรก็ตามที่เป็นเหตุผลของคุณนะคะ คุณจะต้องเขียนมันลงไป เพราะว่ามีงานวิจัยรองรับเยอะแยะมากมายนะคะ ว่าคนที่แค่คิดว่าอยากจะลดน้ำหนักกับลงไปนะคะ
เขียนคนที่
แล้วก็ชัดเจนกับเป้าหมายเลยนะคะ แปะเอาไว้ในทุกที่ที่เราจะตื่นมาแล้วเราเห็นนะ หน้าจอโทรศัพท์เป็นรูปหุ่นที่อยากได้นะคะ หรือว่าหน้าห้องนอนหน้าห้องทำงานนะคะทำหมดทุกที่เลยนะคะ แล้วก็เขียนออกมาค่ะว่านิสัยเดิมที่ทำให้เราอ้วนเนี่ยมีอะไรนะคะ และข้อจำกัดนี้เนี่ยเราจะเอาชนะมันยังไงนะคะ อย่างเช่นโบเนี่ยเป็นคนติดของหวานมาก ชอบกินเค้กกินคุกกี้กินของว่างที่เป็นของอ้วนๆทั้งหลายนะคะ เราจะกินอะไรแทนในเวลาที่เรามักจะกินขนมอันนั้น หรือถ้าเรามีครอบครัวที่แบบโอ้ยคุณแม่ทำกับข้าวอร่อย ถ้าไม่ทานแล้วจะน้อยใจแน่เลย เราจะสื่อสารบอกกับคุณแม่เรายังไงนะคะ หรือเราจะทานมื้ออื่นให้แบบน้อยลง ปรับอาหารในมื้ออื่น แล้วก็ไปทานกับคุณแม่อะไรแบบนี้นะคะ ลองเขียนข้อจำกัดกับอุปสรรคของเราในการลดน้ำหนักที่ผ่านมานะคะ ปรึกษาโค้ชนะคะ หรือคนที่มีความรู้เพื่อให้เราสามารถลดน้ำหนักได้อย่างถูกต้องอี
นี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ
พี นี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าชอบและเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ